เป็นการแข่งขันกีฬามวยหญิง สองคนนะคะ
อ่า อ่า
คนหนึ่งเนี่ยก็คืออีมานเคลิฟเป็นนักมวยชาวแอลจีเรียนะคะ แล้วก็คู่แข่งเนี่ยเป็นนักมวยชาวอิตาลีชื่อว่าแองเจล่ากาลินี ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า นักมวยชาวอิตาลีเนี่ย ก็ก็พอแข่งกัน ทนหมัดไปได้ประมาณสักหมัดที่สองประมาณสักสี่สิบ สี่สิบหกวินาทีแล้วเธอบอกว่าไม่เอาละ เพราะว่าเธอบอกว่าเธอไม่เคยเจ็บหนักขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
เออผู้หญิงต่อยกันมันไม่หนัก
เออคือผู้หญิงต่อยกันเนี่ยฉันรู้ว่าความเจ็บปวดคืออะไรเพราะว่ากีฬามวยมันต้องมีความเจ็บปวดอยู่แล้ว
ฮะ
แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นครั้งที่เจ็บปวดที่สุดแล้วเธอก็รับไม่ได้แล้วเธอก็ในขณะที่หน้าฟุบลงไปเธอก็บอกว่ามันไม่แฟร์มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์เพราะว่าประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า สภาพร่างกายของคู่แข่งของเธอก็คืออีมานเคลิฟชาวแอลจีเรียเนี่ย มี โครโมโซม เอ็กซ์ วาย ซึ่งก็คือโครโมโซมของผู้ชายอยู่ในนั้นด้วยแล้วมันก็เลยเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันว่าการให้นักชกที่มีโครโมโซม
อืม
เอ็กซ์ วาย มาแข่งกับนักชกหญิงที่มีโครโมโซม เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยมัน มัน ยุติธรรมแล้วหรือเปล่านะคะมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ในขณะนี้นี่แหละค่ะ
อืมอืม คือเท่าที่ผมอ่านข่าวนะ
ค่ะ
ไม่ได้อ่านข่าวแบบเมื่อกี้นะคือตอนแรกๆเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ
เห็น เจ เค Rowling ออกมาก่อน
ใช่
นะ
ค่ะ
คือเจ๊ เจ เค Rowling เนี่ยแกเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยนะ
ค่ะ
และสังเกตว่าตัวละครในแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย
ค่ะ
มีชื่อภาษาฝรั่งเศสหลายตัวเลยนะแม้กระทั่ง ตัวร้ายอ่ะ
อืม
คนที่คุณ รู้ว่าเป็นใครเงี้ยนะเพราะนั้นเนี่ยแกก็คงจะแบบ
ค่ะ
เกาะกระแส ฝรั่งเศสใกล้ชิด
ค่ะ
นะก็บอกพูดเลยว่าพูดถึงเรื่องนี้ก่อนแล้วก็มี นักเทนนิส
ค่ะ
นะ
อีลอน มัสก์ก็พูดถึงด้วยนะคะ
อีลอนมัสนักเทนนิสเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ย มาร์ติน่ามั้ง แกก็เหมือนทอมนะคือคือการที่ผู้หญิงเป็นทอมเนี่ย
อืม
ก็คือมี ก็เหมือนผู้ชายแล้วอ่ะก็ก็จะแบบแต่ว่าอาจจะแบบไม่หนักหนาสาหัส
แต่สรีระเนี่ยการการการเป็นเป็นทอมหรือ แอล จี บี ทีอาจจะเป็นแบบเอาล่ะในสภาพสภาพจิตใจสภาพร่างกายเป็นแบบนั้นแต่ว่าโดยโครโมโซมของ
อ่า อืม อ่า
ของโดยเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ได้เป็นอาจอาจจะไม่ได้มีความเป็นแบบ
ยังเป็นผู้หญิงอยู่บ้าง
เอ็กซ์ วาย มีโครโมโซมผู้ชายอยู่เยอะเพราะฉะนั้นสรีระร่างกายของนักชกชาวแอลจีเรียเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ากล้ามเนื้อ
อ่า
สภาพร่างกายต่างๆเนี่ยคล้ายกับผู้ชายเลยแต่จริงๆเนี่ยเธอไม่ใช่ทรานส์นะคะเธอคือผู้หญิงนะเธอคือผู้หญิงเธอมีอวัยวะเพศหญิง
ครับ เป็นผู้หญิง อ่า
เพียงแต่ว่ามันเป็นลักษณะสภาพร่างกายที่เรียกว่า ดี เอส ดี Disorder of Sexual Development ก็คือเป็นเด็กที่เกิดมาเป็นสภาพร่างกายเป็นผู้หญิงแต่มีโครโมโซม
อืม
เอ็กซ์ วาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตของเธอการเลี้ยงดูของครอบครัวคือเลี้ยงดูแบบผู้หญิง
อื
เพียงแต่โดยธรรมชาติเกิดมาเนี่ยมีโครโมโซมผู้ชายมาก
ม
แล้วเธอก็เป็นนักมวย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วอย่างเงี้ย ในกติกาเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง เพราะว่าในการแข่งขัน
ครับ
ในการแข่งขันครั้งนี้กติกาเนี่ยกำหนดขึ้นโดยคณะกรรมการโอลิมปิกสากลคือ ไอ โอ ซี ไม่ใช่ไอบ้า
ครับ อืม
ไอบ้า ก็คือคณะกรรมการมวยใช่ไหมคะ แล้วก็ใน ถ้าเป็น ไอบ้า จัดเนี่ย ไอบ้า บอกว่าคนนี้ไม่ได้ ไม่สามารถจะมาชกกับผู้หญิงได้ แต่พอเป็น ไอ โอ ซี เป็นคนจัดเนี่ย ไอ โอ ซี ยอมให้คนนี้มาชกกับ
ครับ
กับผู้หญิงได้เนี่ย มันก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วอย่างเงี้ย
เป็นความเสมอภาค
เออมันใช่ความเสมอภาคหรือเปล่า คือมันก็เลยเกิดการถกเถียงกันว่าเอาละกติกานะปัจจุบันมันเป็นแบบนี้ แต่ในอนาคตล่ะ เพราะว่านักกีฬาลักษณะแบบแบบแบบเคลิฟเนี่ยมีไต้หวันอีกคนนึงค่ะพี่แม็กที่เป็นแบบนี้ด้วย
อืม
อ่าก็เลยมองว่าแล้วกติกาในการแข่งขันเนี่ยมันสมควรจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือไม่อย่างไร
ครับ
นะคะ
เคยต่อยไหม
ไม่เคยค่ะ <laughs> กลัวค่ะ
<laughs> เคยต่อยกับแบบนี้ไหมแต่ผมก็คิดว่ามันก็เป็นคือคืออย่างนี้ฮะ คือถ้าเรา กติกาทุกอย่างนะ
อืม
มันจะถูกกำหนดขึ้นเนี่ย เหมือนอย่าง วินัยของพระสงฆ์อ่ะ
ค่ะ
หลายต่อหลายเรื่องเขาไม่ได้กำหนดไว้ก่อนพอเกิดเหตุก็มากำหนดไว้กำหนดไว้กำหนดไว้
ถูกกำหนด ค่ะ
กฎหมายหลายอย่าง ก็ไม่รู้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่พอมันเกิดแล้วแล้วก็มีการดีเบตกันอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็ต้องดูว่าจะกำหนดไหมอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็โชคดีที่ว่า
อืม
คุณผู้หญิงเนี่ยที่ถูกชกเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่บาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบาดเจ็บเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจแต่ว่าอันเนี้ย
อืม
เหตุการณ์เนี้ยก็จะทำให้เกิดการพิจารณา
ค่ะ
เหมือนแข่งฟุตบอลน่ะใช่ไหมแข่งฟุตบอลสมัยก่อนน่ะใคร เข้าแรงหน่อยสมัยก่อนก็บาดเจ็บกันไปเดี๋ยวนี้ก็มีกติกาห้าม
อืม
ใครทำก็คือโดนใบแดงโดนอะไรก็ว่าไปเพราะนั้นเนี่ย ก็เป็นไปได้ถ้ามันเกิดกระแสแบบนี้ต่อไปนี้ก็คงจะมีการ
ต้องมาพิจารณากันนะคะ
เอ่อกีฬาที่มันแม้กระทั่งกีฬาฟันดาบกีฬาที่มันอันตรายอาจจะต้องมีการ
อืม
ป้องกันผู้แข่งมากขึ้นนะฮะ
อืม อืม เพราะประเด็นสำคัญน่าจะอยู่ที่เรื่องความปลอดภัยของนักกีฬามากกว่า
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ความไม่แฟร์แต่ว่าความปลอดภัยอ่ะเป็นเรื่องหลักนะฮะเป็นเรื่องหลัก
มองเรื่องนี้มากกว่า ค่ะ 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 เพราะว่าตัวของของของนักชกของทางเอ่อคู่แข่งก็บอกว่า เธอกลัว กลัวว่าเดี๋ยวถ้าโดนหมัดหนักไปมากกว่านี้ ร่างกายจะแบบ
ใช่มันมันมันสมองมันกระเทือน
ใช่ อันนี้จะมีผลกระทบก็เลยตัดสินใจยอมนะคะ
ฮะสมองกระเทือน
แต่ว่านักชกแอลจีเรียคนนี้ก็ยังคงเดินหน้า เอ่อ เพราะว่ากติกาก็ยังคงเหมือนเดิม
ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
ก็คนก็มองอย่างนี้ใช่ไหม เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีนักชกของไต้หวันอีกคนหนึ่งที่มีลักษณะร่างกายคล้ายกัน ถ้าสองคนนี้ผ่านเข้ารอบไปจนกระทั่งรอบสุดท้ายอะ
อืม
แล้วไปเจอกันบนเวทีเนี่ยก็อาจจะอันเนี้ยอันเนี้ยโอเคสมน้ำสมเนื้อ
ฮะ เขาอาจจะบอกว่านี่เป็นชิงแชมป์ชาย เห็นบอกจะเจอคนไทยด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีนักชกไทยอยู่ด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งก็ต้องรอลุ้นว่านักชกไทย เอ่อ จันแจ่มสุวรรณเพ็งนะคะ ว่าจะสามารถทะลุเข้าไปได้หรือไม่นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่ะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งปีนี้หลายเรื่องนะ
อ่านี่ ค่ะ
อย่างนักว่ายน้ำจีนก็ถูกเหยียดใช่ไหม
อืม
ถูกนักกีฬาของ ยุโรปเหยียดหรืออเมริกาเหยียดเนี่ย
ค่ะ
ที่อันนี้ก็เป็นแต่ว่าสุดท้ายนักว่ายน้ำจีนก็ชนะทำลายสถิติด้วย
ค่ะ
มันก็จะมีเรื่องแบบนี้แหละคือไม่งั้นเนี่ย
ค่ะ
ในสนามฟุตบอลทั่วโลกมันไม่ สมัยก่อนเนี่ยมันต่อต้านการเหยียดผิวนะการเหยียดเชื้อชาติอะไรเนี่ย คือ เอาเข้าจริงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เขาพยายามที่จะ แก้ปัญหานะแต่ว่ามนุษย์เนี่ยมันก็มีเรื่องแบบนี้ถึงพยายามจะเสมอภาคยังไง
อืมอืม
ก็ยังมีเรื่องแบบนี้อยู่นะมันมันติดมาจาก
ใช่
สังคมเขาอะเออ
ใช่ คือตอนแรกเขาก็คงหวังให้กีฬามาช่วยลบ
มันก็ช่วยลบได้เยอะนะฮะ
แต่ว่า มันก็นะมนุษย์น่ะ
อ่า มันก็ยังมีบางอย่างเช่น
<laughs> ค่ะ
รัสเซียมาก็ต้องมาในชื่ออื่นใช่ไหมไต้หวันไปก็ต้องเป็น
ค่ะ
Chinese Taipei
อืมอืม
ใช่ไหม เป็นเกาหลีใต้เนี่ยอ่านเป็นเกาหลีเหนืออ่านเป็นเกาหลีใต้
คือมันก็เหมือนมีการเมืองแทรกเข้าไปอยู่ด้วยนะคะ
มันก็พยายเขาพยายามให้เขาพยายามที่จะแก้ปัญหาบ้าง
ค่ะ
นะแต่ว่ามันก็น้อยแล้วล่ะนะเพราะว่าอันนี้ก็เห็นได้ชัดว่า
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีการเลือกปฏิบัติอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะพยายามทำให้มัน ให้มัน ลดช่องว่างที่สุด
ลดน้อยลง ค่ะ
นะอย่างที่เราพูดไปว่าในวันเปิดเนี่ย
ค่ะ
พิธีกรผู้บรรยายเนี่ย จะไม่พยายามแตะเรื่องการเมืองเลยเขาจะไปเรื่อง
กีฬาล้วนๆ
กีฬาล้วนๆนะกลับไปฟังดูเมื่อไหร่ก็จะเห็นครับ
อืม ค่ะ นะคะ อ่าวันนี้ก็หนิงว่าโอลิมปิกรอบนี้จะเป็นโอลิมปิกที่มีดราม่าเยอะที่สุด
เยอะมาก แค่ว่าถ้ายิงปืนก็แบบ
เยอะที่สุด อ๋อใช่ใช่
คือ ไม่ต้องได้เหรียญทองวะแต่ว่าถ้ายิงปืนสวย
ใช่
ดังไปเลยใช่ไหม
ใช่มีมีสองคนใช่ไหมเกาหลีใต้กับตุรกีใช่ไหมพี่แม็ก
อ่า ใช่ใช่ <laughs> คือ
<laughs> ก็
ถ้าสวยก็ได้ถ้านิ่งๆก็ได้เออไปแบบเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นอะไรหรือเปล่านี่เออมันก็แบบ
ค่ะ เออ เออ
คือคนดูอ่ะมีส่วนร่วมเยอะไม่ใช่เฉพาะคนดูในสนามไง และไม่ใช่เฉพาะสื่อมวลชนแต่ว่า
ค่ะ
โซเชียลทั้งโลก
ใช่ใช่
อ่าใครจะแบบทำยังไงมันก็กลายเป็น เพราะว่าสี่ปีที่แล้วกับสี่ปีนี้เนี่ย
จะเห็นว่า ค่ะ
ไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันพัฒนาไปเยอะมาก
เราจะเห็นว่า มวลชนในโซเชียลมีพลังมากนะคะ
ก็นี่ไงต้องถอดไอ้นั่นไง
<laughs> ที่ที่เปิดออกไปอ่ะ
ขนาด เออ